สวัสดีค่ะ แม่นุ่มจะพามารู้จักประวัติของศาลเจ้าพ่อมัจฉาณุนะคะ ศาลเจ้าพ่อมัจฉาณุตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ แต่เดิมไม่ได้ตั้งอยู่บนบกนะคะ ศาลหลังเดิมจะตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลของตำบลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ คาดการณ์ว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2307 ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือและเป็นที่พึ่งทางใจของชาวตำบลพันท้ายนรสิงห์มาอย่างยาวนานค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง จะมีความเชื่อกันว่า ถ้าได้กราบไหว้สักการะก่อนออกเรือ จะช่วยคุ้มครองรักษาและช่วยให้หาสัตว์น้ำได้เป็นจำนวนมากขึ้นนะคะ หลังจากเกิดการกัดเซาะของชายฝั่งทะเล ชาวบ้านได้ร่วมมือร่วมใจสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ โดยนำมาตั้งไว้บนบกค่ะ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายต่อผู้มากราบไหว้สักการะนะคะ ศาลเจ้าพ่อมัจฉาณุจะมีงานบวงสรวงในช่วงขึ้น9ค่ำเดือนอ้ายของทุกปี เพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะขอพร เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แต่เดิมเคยมีร่างทรงของเจ้าพ่อมัจฉาณุ ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วมาหาร่างทรงก็จะหายเป็นปลิดทิ้งค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ และเมื่อมีงานบวงสรวง ร่างทรงจะใช้เก้าอี้ดาบ และเก้าอี้ตะปูในการประกอบพิธีกรรมค่ะ ส่วนภาพเก้าอี้ดาบและภาพเก้าอี้ตะปูแม่นุ่มจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ศาลเจ้าพ่อมัจฉาณุจะจัดงานประจำปีขึ้นทุกๆปีค่ะ จะจัดขึ้นในเดือน 1 ขึ้น 9 ค่ำ โดยจะจัดงานเป็นระยะเวลา 3 วัน ในงานจะประกอบพิธีกรรมต่างๆ อย่างเช่น การทำบุญตักบาตร การเลี้ยงพระ ดนตรีสด การประมูลสินค้า ลิเก ภาพยนตร์ และมหรสพต่างๆ ให้ทุกท่านได้เข้าชมค่ะ กฎระเบียบในการเข้าไปกับสักการะของศาลนะคะ 1. แต่งกายสุภาพให้เหมาะสมค่ะ 2. ห้ามดื่มสุราในพื้นที่ศาลนะคะ ส่วนข้อมูลการติดต่อแม่นุ่มจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณบุญญาภายศวิสัย ผู้ดูแลศาลเจ้าพ่อมัจฉาณุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลการท่องเที่ยวตำบลพันท้ายนรสิงห์นะคะ ที่ได้นำสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบค่ะ